โอ้สวัสดีครับ NyanronX ครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามารีวิวกันต่อครับกับ 30mm ครับโดยที่วันนี้ครับเราจะมารีวิวกันในส่วนของกล่องพิเศษนะครับก็คือไม่ได้เป็นหุ่นหรือเป็น part นะครับแต่เป็นกล่องเซตรวมเลยก็คือเป็นกล่องของเซตอัลโต้ครับแล้วก็ part เสริมสำหรับการบินนะครับก็คือ Alto Flight Type นั่นเองนะครับผมเอ้ย Flight Type นะครับผมออกเสียงผิดไปนิดนึงนะซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล่องพิเศษนะครับก็เลยจะแพงกว่าชาวบ้านเขานิดนึงแต่ว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยก็คือค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับดูจากตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นครับเพื่อการเสียเวลาครับเรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่าครับกับ Alto Flight Type นะครับโอเคเรามาดูกันที่กล่องกันก่อนครับ ที่กล่องนี้คือโหมดตอนรวมร่างเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าสวยมากครับคือตอนแรกที่ผมไม่สนใจเลยนะเจ้าร่างนี้เนี่ยแต่คือพอเห็นสีเห็นสีตาเห็นรายละเอียด detail แล้วครับรู้สึกโอ้สุดยอดก็เลยไปจัดมาเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าแพงกว่าชาวบ้านเขาด้วยเนี่ยเพราะว่ามีชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะนะครับแต่ที่ได้มาก็คือคุ้มนะครับเนี่ยเยอะขนาดนี้เลยครับซึ่งจริงๆก็ตัวนี้ตอนแรกออกมานะครับเป็นสีน้ำเงินนะซึ่งผมไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับแต่พอเป็นสีนี้นะคือมันสวยจริงๆก็เลยจัดมาเลยนะครับ ข้างๆก็จะเป็น สามเห็นนะครับว่าโอเคมีแบบกำลังลุยอยู่ในเมืองนะแล้วก็ตรงนี้มียานบินเพิ่มเข้ามานะครับค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะครับเนี่ยแล้วก็สีส้มของอันนี้ผมไม่คิดเลยนะว่าออกมาเป็นสีส้มจะเป็นหุ่นที่สวยได้ขนาดนี้นะครับโอเคมาดูข้างๆกล่องกันดีกว่าครับข้างๆกล่องก็เป็นโมตอนเสร็จแล้วนะนี่ตอนแบบประกอบร่างเรียบร้อยนะครับจุดขยับครับเหมือนหุ่นปกติทั่วไปครับไม่ต่างอะไรเลยนะแล้วก็จะเห็นว่ามีอาวุธต่างๆครับมาให้สามารถจะชิ้นส่วนได้ประกอบชิ้นส่วนได้นะครับแล้วก็มีเบสแถมมาให้ด้วยนะครับคือรอยๆเนอะแล้วก็สามารถรวมร่างครับเป็นตัวอัลโต้ธรรมดาได้ด้วยนะครับแบบนี้เลย ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมนะครับผมโอเคแล้วก็ข้างๆกล่องก็จะเป็นแบบที่เขาโมมาให้นะครับซึ่งอันนี้ก็ใช้ชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะนะแต่โอเคครับค่อนข้างสวยนะค่อนข้างเท่เลยนะครับแบบนี้โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคจบตรงนี้แล้วเรามาดูของเล่นจริงกันเลยดีกว่าครับผมโอเคซึ่งโอเคในส่วนของในกล่องนี้ครับก็จะให้มาทั้งหมดก็คือรอยๆครับอัลโต้แล้วก็ในส่วนของ part เสริมนะครับซึ่งอัลโต้ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอัลโต้ปกติเลยนะครับแค่ปืนจะต่างกับคนอื่นนิดนึงก็คือจะไม่มีปืนกลมาให้นะครับแต่เป็นอันนี้ชื่อ detachable cannon นะครับผมไม่ได้เหมือนกันปืนอะไรนั่นเป็นปืนเลเซอร์นะครับแค่แต่ว่าสีเนี่ยโอเคก่อนอื่นเลยเรื่องสีเนี่ยครับคือตอนแรกที่เห็นในใบต่อครับมันออกเป็นสีส้มหม่นๆนะครับแต่พอต่อจริงแล้วเนี่ยตอนแกะแผ่นมาผมรู้สึกว่านี่มันคือสีชาไทยชัดๆนะครับนี่คือสีชาไทยแบบชาไทยชัดเจนเลยใส่ไข่มุกเข้าไปนี่กินได้เลยนะครับเนี่ยที่แต่มันคือตัวรอยๆครับอันนี้ถ้าเกิดดูกันชัดๆเนี่ยมันคือสีของชานมเลยนะเพราะนั่นคือใส่ไข่มุกลงไปนะครับหรือไม่ต้องใส่ก็ได้ก็กินได้เหมือนกันนะครับไอ้นี่น่าจะเป็นหนึ่งใน 30mm ที่ผมรู้สึกว่าสีมันดูน่ากินที่สุดแล้วนะครับเป็นสีชาไทยกับสีชาไข่มุกนะครับโอเค ตัวนี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับทีนี้มาดู part เสริมดีกว่าครับว่าให้อะไรมามั่งครับอย่างแรกเลยครับก็จะเป็นในส่วนของ part ขานะครับมีทั้งหมด3ชิ้นครับก็จะเป็นส่วนของเท้านะครับซึ่งเดี๋ยวเอาติดให้ดูแน่นอนเนอะแล้วก็ส่วนของเข่าแล้วก็ส่วนของขานะครับแบบนี้ทั้งหมด3อันนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็จะมีในส่วนของเกราะตรงหน้าอกมาให้นะครับที่ ค่อนข้างเท่นะครับ เหมือนกับยิงเป็นแสงออกมาได้เลยนะประเภทนี้นะครับผม แล้วก็ดูเหมือนกับจะเสียบเป็นหัวเครื่องบินได้ด้วย แล้วก็ส่วนหมวกครับให้มาทั้งหมด 2 อันนะครับ ซึ่งจริงๆ2อันนี้มันต้องเสียบเข้าด้วยกันนะ คืออันนี้อยู่ในอันนี้อยู่นอกนะครับ แต่ว่ามันสามารถแยกส่วนกันได้ครับ คือสามารถใส่แค่นี้อันเดียวก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ส่วนของ part ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันมันคือ part อะไรนะ แต่มันเป็น part ที่ติดมาอยู่กับปีกนะครับผม อาจจะเป็นเรื่องของการบินนะครับที่ผมไม่รู้ตัว แล้วก็สุดท้ายครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในอันนี้ครับ Flight Unit ครับ ซึ่งต้องบอกว่าอลังการมากครับ พอกางปีกแล้วเนี่ย คือปีกยาวแบบปีกนี่คือยาวมากๆนะครับ ปีกนี่ใหญ่มากๆเลย คือสวยแบบสวยงามมากๆครับอันนี้ครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็น booster อยู่นะครับ ซึ่ง booster เนี่ยก็สามารถกางออกมาได้แบบนี้ด้วยนะครับ ลูกเล่นเนี่ยสุดยอดมากๆ ขยับขึ้นลงได้หมดนะครับ แบบนี้เนี่ย อันนี้คือยอดเยี่ยมเลย แล้วก็ส่วนของเดือยข้างบนเนี่ยครับจริงๆมันถอดออกได้นะ ไว้สำหรับเวลาเรานำ detachable cannon เนี่ยครับมาติดนะครับ ก็สามารถติดอยู่ข้างบนได้เช่นกันนะครับ แล้วก็รูอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งปีกตรงนี้เนี่ยก็จะต่างกับปีกของเครื่องบินธรรมดาที่แถมมาให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องบอกว่าเป็นปีกที่ต่างออกไปจากตัวปกติเลยนะ แล้วก็พับ เก็บแบบนี้ได้นะครับเหมือนกับกำลังเก็บเครื่องบินเลยโอเคครับผม part ปีกก็จะประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามารวมร่างกันดีกว่าครับโอเคก่อนอื่นตัวอัลโต้นะครับเรามาเตรียมรวมก่อน ก็ถอดอาวุธปืนก่อนครับ คือ detachable cannon นะครับ ซึ่งอัลโต้ตัวนี้ครับจะไม่มีในส่วนของ booster แล้วก็ไม่มีในส่วนของปืนธรรมดามาให้นะครับ จะเป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลย เพราะฉะนั้นครับวิธีการแปลงร่างก็โอเค จะไม่แปลกจากตัวนี้ถึงนะ อย่างแรกก็ถอดเกราะอกก่อนนะครับชึบ แบบนี้แล้วก็ถอดหน้ากากออกนะครับ ค่อยๆค่อยๆนะครับโอเค ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นตาสีแดงนะครับ ซึ่งผมชอบตานี้มากเลยอะเหมือนกับตอนเปิด exam system อะไรประมาณนั้นเลยนะครับโอเค แล้วก็ข้างล่างครับ เราจะดึง part นี้ออกนะเก็บแล้วก็เก็บไว้ ดึง part นี้ออกครับ แล้วก็เก็บไว้นะ จากนั้นครับจับขาแล้วก็ดึงท่อนล่างออกมาครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะ แล้วก็ดึงในส่วนของขาตัวนี้ออกมานะครับ ตรงเกาะเข่าเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาชึบ เท่านี้การเตรียมตัวของอัลโต้ในขั้นต้นครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ครับส่วนขาที่เราดึงออกมานี่นะครับ เราต้องทำอันนี้ก็คือดึงเท้าออกมาครับ แล้วก็ดึง part นี้ออกมา ซึ่งค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ โดยที่ part นี้เนี่ยเราจะนำมาติดนะครับกับเท้าของตัวแพ็กเสริมนะครับ เพราะงั้นเก็บเอาไว้ อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ชึบชึบ อ่ะเฮียแล้ว เดี๋ยว อันนี้การผิดพลาดทางเทคนิคขอเวลาสักครู่นะครับ นี่งานหยาบแล้วนะครับเนี่ย มันจะถอดออกไหมเนี่ย โอเค ออกแล้วนะครับโชคดีไป โอเค เก็บเข้าไปแบบนี้ โอเค part เท้านะครับ อันนี้ต้องใช้ ส่วนที่เหลือที่ไม่ใช้นะครับ เราก็เก็บไปนะคือขาสองข้างนะครับ ส่วนเข่าแล้วก็ส่วนเท้านะครับอ๋อใช่ ส่วนหน้ากากกับส่วนตรงเกาะอกด้วยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเอาออกไปได้เลยนะครับ ชึบ โอเค ทีนี้ต่อไปครับในส่วนของเท้านะครับ ก็คือใช้ part นี่แหละครับ โดยที่เราจะหันฝั่งที่เป็น มีเดือยออกมาข้างหน้านี้นะครับแล้วก็เก็บด้วยติดอันนี้ลงไปชึบจากนั้นก็ part เท้านะครับใส่เข้าไปได้เลยโดยที่ part เท้าเนี่ยครับจะไม่มีหน้าไม่มีหลังนะครับออกมาเสร็จปุ๊บก็จะอารมณ์ประมาณนี้ วางไว้นะครับซึ่งอันนี้วางยากหน่อยนะเพราะงั้น นิดนึงละกันแล้วก็อีกอันนึงทำเหมือนกันครับติดเข้าไปชึบ ชึบแบบนี้นะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยทีนี้ครับมาที่ตัวอัลโต้ครับแล้วก็นำ part นี้เนี่ยเห็นว่าตรงนี้จะมีเดือยอยู่แล้วก็นำมาประกบเข้าด้วยกันเลยครับแบบนี้ชึบ ชึบ แบบนี้นะจากนั้นก็ part ตัวนี้นะครับเราใส่กลับเข้าไปให้มันล็อกนะซึ่งอันนี้จริงๆใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าเกิดไม่อยากใส่แบบนี้เลยชึบ ชึบแบบนี้นะครับเท่านี้ส่วนขาก็ใกล้เสร็จแล้วแล้วก็นำ part ที่เป็นในส่วนของตัวเข่านะครับใส่เข้าไปต่อแบบนี้ ชึบ เดี๋ยว ชึบชึบแบบนี้นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับโอเคทีนี้ถัดไปครับในส่วนของท่อนบนเนี่ยครับตรงส่วนของอกครับเรานำมานี้มาใส่เสียบเข้าไปได้เลยตรงรูนะครับแบบนี้ทำให้อกเนี่ยเปลี่ยนไปละจากนั้นครับก็นำ part นี้ยังก่อนนะโอเคต่อไปเรามาจะตัวส่วนของ part ปีกกันครับส่วนของ part ปีกครับตัว detachable cannon เนี่ยก็ดึงไกปืนออกแบบนี้นะแล้วก็นำมาใส่ที่ตรงนี้แทนครับตรงสีดำตรงนี้เนี่ยก็คือประกบเข้าไปแบบนี้เลยชึบ ทั้ง2อันนะครับอันนี้ก็ดึงออกเหมือนกันดึงออกโอเคฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ประกบเข้าไปชึบเท่านี้ครับ part ปืนก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็บอกว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้ติดปีกนะครับมันจะกลายเป็นกับ cannon mode เลยนะเป็นระดับของการ cannon นะครับน่าสนใจนะครับโมแบบนั้นแล้วก็อันนี้เนี่ยใส่เข้าไปข้างหลังชึบแบบนี้นะครับเป็นการติดปีกเรียบร้อยถัดไปส่วนหน้าครับโอเค ก็จะต้องเอา part นี้ครับใส่ก่อนนะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยแล้วกันนะจะได้เห็นหน้าทั้งสองแบบนะครับแบบนี้ชึบอันนี้ก็จะเป็นหน้าแบบเกราะขั้นที่1นะครับของอัลโต้ซึ่งอันนี้นี่จะดูเป็นแนวแบบแปลกๆนิดนึงนะแต่ผมว่าสวยดีนะครับอันนี้เนี่ยมันหน้าแบบหุ่นตำรวจนะครับแล้วก็ part ที่2ครับประกบซ้ำเข้าไปชึบ แบบนี้ครับก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับน่าจะกลายแบบนี้แทนซึ่งตรงนี้ครับก็จะถือว่าเสร็จสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วครับกับ Alto Flight Type นี่เองนะครับผมซึ่ง เท่มากนะครับตัวนี้เนี่ยคือเท่สุดๆเลยนะครับอันนี้คือแบบจากหุ่นเบ้เนี่ยครับกลายเป็นหุ่นแบบหุ่นเหมือนกับหน่วยรบพิเศษเรียบร้อยแล้วครับซึ่งนี้ก็เป็นหน่วยรบพิเศษทางการอากาศนะครับซึ่งแบบค่อนข้างเท่ทีเดียวแล้วก็เหตุผลที่เป็นสีส้มเนี่ยผมคิดว่าเพราะเหมือนกับเวลาบินอยู่ใช่ไหมครับสีส้มเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการพรางตัวบนอากาศได้นะเพราะแบบแสงเหมือนกับดวงอาทิตย์พอดีนะครับ เท่มากนะครับเท่มากเท่มากเลยตัวนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามากางปีกเลยดีกว่าครับวิธีการกางปีกเขาชึบ ชึบ อันนี้เขาก็ฟึบออกอีกคันก็หมุนขึ้น นะครับแบบนี้แล้วก็ดันออกชึบแบบนี้นะครับเท่านี้ครับการกางปีกของอัลโต้ของเราก็เรียบร้อยแล้วครับซึ่งปีกยาวมากครับปีกใหญ่มากๆเลยอันนี้เนี่ยอันนี้คือปีกใหญ่สะใจมากนะครับสำหรับคนชอบปีกใหญ่นี่สุดยอดเลยส่วน booster ข้างหลังครับแน่นอนว่าสามารถขยับแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ กาง thruster ออกนะครับ แบบนี้แล้วก็สามารถทำให้อัลโต้เนี่ยเหมือนกับกำลังบินอยู่ได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามมากครับตัวนี้ อันนี้คือเท่มากๆเลยนะครับเนี่ยแล้วก็บินไปยิงกระสุนไปได้นะครับ อันนี้จริงๆในกล่องนี้น่าจะให้ปืนกลไว้นะครับ จะได้แบบมีอาวุธ 3 อย่างเลย แต่น่าเสียดายนะครับที่ในกล่องผมเนี่ยก็คือเขาไม่ได้ให้ปืนกลมาครับกล่องนี้ แล้วจะทำท่าล่อนลงอะไรครับ ก็สามารถทำได้อย่างชัดเจนนะครับ ลงมาปุ๊บก็ปิดปีกแบบนี้นะครับ ได้นะครับสุดยอดเลย แล้วก็ลูกเล่นเพิ่มเติมครับคือตัว detachable cannon เนี่ย ถ้าเกิดเราดึงออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ดึงตรงนี้ออก เนี่ย ดึงตรงนี้ออกนะ แล้วก็นำ part ตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับ คือ part ไกปืนเนี่ย แล้วก็สามารถทำให้อัลโต้ของเราครับ ถือปืนยิงกลางอากาศแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้คือแล้วแต่คนเลยนะ หรือจะสามารถนำ detachable cannon ครับไปติดในส่วนอื่นได้นะครับ เช่นในส่วนของไหล่เป็นต้นนะครับผม แต่ตัวนี้นี่ก็ต้องบอกว่าเท่านี้ก็อลังการแล้วนะครับ อาวุธเป็นปืนคู่นะครับ แบบนี้เนาะ ชุบชุบทีนี้ครับ แต่ว่ามันยังไม่จบเท่านี้ครับ เนื่องจากว่าอัลโต้นี่ครับยังมีอีกโหมดหนึ่งนะครับ อีกโหมดหนึ่ง ซึ่งบอกว่าเป็นอีกโหมดที่เหมือนกับเป็นโหมดความเร็วสูงนะครับ วิธีการแปลงร่างครับ เป็นโหมดนี้เนี่ย เห็นข้างหลังนี้ใช่ไหมครับ เราดึง part นี้ออกมาเลยครับ ชึบ ชึบ แบบนี้นะ แล้วก็ดึงในส่วนของไก่ข้างบนออกนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วครับ จากนั้นเนี่ยเราดึงส่วนเท้าขาออกนะครับ ดึงขาออก แล้วก็ดึง ท่อนล่างออกนะครับ ทั้งสองอันเลย แค่ท่อนล่างพอนะ จากนั้นครับนำ part นี้ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้ ชึบ ชึบ แบบนี้นะครับ เมื่อกี้อะไรสักอย่างกระเด็นไปนะครับ ขอเก็บแป๊บหนึ่งโอเค ใส่แบบนี้แล้วเนอะ แล้วก็นำ part นี้นะครับ ใส่ล็อก ซึ่งอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ อ๋อผมใส่ผิดข้างดีไม่น่าใส่ไม่เข้านะครับ ชึบ โอเค แบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะนำ part นี้นะครับ ใส่เข้าไปข้างๆ แบบนี้ แบบนี้ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ครับ ก็จะเป็น Alto Flight Mode ครับ ไอ้ Flight Type นะครับ ในโหมดของ Multi Booster Mode ครับ ซึ่งโหมดที่ขาเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็น Booster แทนครับทำให้มีความเร็วสูงขึ้นครับ แล้วก็สามารถต่อสู้กลางอากาศได้แข็งแกร่งขึ้นด้วยนะครับ ตามสเปคเครื่องที่บอกไว้นะครับ แต่โหมดนี้เนี่ยดูแล้วไม่สามารถล่องลงพื้นได้นะครับในจะขาแบบนี้น่าต้องเหมือนกับลงไปในโรงเก็บเฉพาะตัวมากกว่านะครับแต่ดูแล้วเนี่ยในโหมดนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในโหมดที่แบบยังไงล่ะ สามารถสู้รบกลางอากาศได้เต็มที่มากนะครับสำหรับโหมดนี้เนี่ย แล้วก็ดูเป็นหุ่นที่แบบเร็วมากๆเลยนะครับ สุดยอดเลยตัวนี้เนี่ย จริงๆ part นี้ก็คือผมชอบมากนะ part ขานี้เนี่ยครับ อยากจะได้เหมือนกับ bandai แบบเหมือนกับอยู่ๆแบบออกเป็น part เสริมพิเศษกล่องมาให้สักกล่อง2กล่องแบบนี้น่าจะดีมากๆนะครับ แบบมีขากับเขียวยาวแบบนี้มาให้นะครับ สุดยอดเลย โอเคครับผมนั่นเลยครับก็คือ Alto Flight Type นะครับหุ่น 30mm ตัวพิเศษนะครับที่เป็นเซตของหุ่นแล้วก็เกราะมาพร้อมกันเลยนะครับรวมถึงมีอาวุธพิเศษมาให้ด้วยแล้วก็สีเนี่ยเป็นสีที่ไม่สามารถหาได้จากตัวอะไรอีกแล้วครับซึ่งผมชอบมากนะครับสำหรับ Alto Flight Type ตัวนี้เพราะว่าเป็นหุ่นรุ่นรบกลางอากาศนะครับที่ติดปืนสำหรับการต่อสู้ระยะกลางไว้นะครับสุดยอดจริงๆเลยซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยครับที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย